Actually,
สวัสดีครับ <laughs> Say what you gonna say?
Oh, it's just talking about that.
Ah, tell ฉันครับ What you say?
I'm just going to say, if the pump broke down, you can always get another one anyway.
Yeah, okay. We buy new one นะ You like the Buddha. You see Buddha. พ่อใหญ่พ่อใหญ่ซื้อ Buddha for me. My husband buy Buddha for me. See, I see 2 days ago, right? And then I tell my husband, I say, "Oh, I see the Buddha is beautiful. I love it. Can I have?" My husband go look. Okay. See, magnificent. Good spot มาเลิศสมันกันเลยมามีสร้างน้อยพร้อมเฝ้า เป็นน้ำตกไหมจ้าเห็นมาเป็นน้ำตก งามบ่มีไฟพร้อมเด้ มีไฟข้างในพร้อมบ่เป็นไฟ เลิศสมันแตนเลยบ่เลิศบ่จ้า นี่แหละอยากได้อีหยังผัวก็ซื้อให้ อันเอาโชคเอาลาภเข้าบ้านบ่บัดนี้เลือดสมันแตนเลยพี่น้องเอ้ยเอาโชคเอาลาภเข้าบ้าน เอาโชคเอาลาภเข้าบ้าน พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบิ่ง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 อันคุณสามีก็ถือใจใช่เลย